เขาเรียกเปรตตาแหก เห็นไหมดวงตาถลนออกมามีหนอนมีอะไรโยเยอะไรเจอตัวจริงๆของเขานี่ ทุกข์ทรมานมากทีเดียวเลย ดวงตาถลึงถลนกันออกมาเนี่ย เพราะว่าตอนเป็นมนุษย์อยู่นั่นน่ะ เขาใช้ ดวงตาเป็นทางมาแห่งบาป อกุศลกรรม คือก็มีหน้าที่ ที่จะจัดอาหารตักอาหาร ในโรงเลี้ยง ให้กับ ผู้คนที่เข้ามาขอรับประทานอาหารซึ่งจะเป็นคนยากคนจนคนเดินทางไกลมั่ง เข้ามาที่โรงโรงเลี้ยง แต่ว่า เจ้าของก็บอกนะเจ้าของโรงทาน ไปยิ้มแย้มแจ่มใสประทับใจตลอดกาล แต่ ผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย ไปทำกันคนละเรื่อง เจ้าของโรงเลี้ยงก็ให้ ทุกอย่างในร่างกายที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยเป็นทางมาแห่งบุญ แต่ตัวตักหนักเข้าหนักเข้าครับ มัน เกิดความเสียดายมั่ง เมื่อยมั่งรำคาญมั่งเพราะเสียงมันจอแจจอกแจ๊กจอแจ แย่งกันชุลมุนก็ถลึงตาใส่สิ กับผู้ที่มาขออาหาร ก็ทำให้คนเขาก็ เกรงใจมันกลัวมันก็เลยไม่กล้ามา ขออาหาร กระทั่งเศรษฐีก็แปลกใจเอ๊ะทำไม เหตุใด คนถึงหายไป อ๋อเจ้าหน้าที่ของตัวเนี่ยไปถลึงตาใส่
อ๋อ
ตายไปแล้วก็ไปเป็นอย่างนี้แหละ